ไขเบื้องหลังน้องเตย ทำไมหลอกสามีว่าท้อง หนุ่ม กรรชัย โพสต์สั้นๆ แต่ขำมาก จากกรณีที่เกิดดราม่าอันโด่งดังระหว่างน้องเตยกับโรงพยาบาลที่จังหวัดสุพรรณบุรีในประเด็นเรื่องการตั้งครรภ์แต่เด็กหาย ต่อมาหนุ่ม กรรชัยจึงพาไปตรวจร่างกายและผลออกมายืนยันว่าไม่ได้ท้อง ทำให้หลายคนสงสัยว่านี่อาจเป็นการท้องทิพย์หรือเปล่า คือไม่ได้ท้องแต่มาหลอกสังคมว่าท้องจนสุดท้ายน้องเตยกับสามีก็ออกมายอมรับแล้วว่ากุเรื่องทั้งหมดขึ้น โดยล่าสุด ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ ไทย พี บี เอส รายงานความคืบหน้าว่า ทั้งสองคนได้ยกมือไหว้ขอโทษสื่อมวลชน พร้อมสารภาพว่าเรื่องทั้งหมดโกหก โดยต้นเรื่องภรรยาเริ่มหลอกสามีก่อนว่าท้อง เพราะรัก อยากจะให้สามีแสดงว่ารัก ดูแลเอาใจใส่ ภายหลังพอตกเป็นข่าวก็ถูกสังคมวิจารณ์อย่างหนัก ทำให้ตัวภรรยาเกิดอาการเครียด มารับสารภาพกับสามีว่าไม่ได้ท้องแต่ช่วง สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมานั้นท้องจริง แต่มีเหตุที่เด็กหลุดออกไปภรรยาปิดบังเอาไว้ เพราะว่ากลัวสามีจะเสียใจ โดยท้องเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้ว และมีเพศสัมพันธ์กันจนเด็กแท้งไป ในขณะเดียวกันจะมีการแถลงข่าวขอโทษโรงพยาบาลอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกสี่ ส่วนสภ.เมืองสุพรรณบุรีเตรียมแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ เนื่องจากฝ่ายสามีน้องเตยเคยแจ้งความเอาผิดโรงพยาบาลเอาไว้ด้านหนุ่ม กรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสที่เป็นคนพาน้องเตยไปตรวจร่างกายถึงโรงพยาบาล มีการโพสต์รูปตัวเองหันข้าง มีหน้าท้องยื่นออกมาให้เห็นได้ชัดผ่านทวิตเตอร์กรรชัยว่า ในวันที่พ่อท้องทิพย์พร้อมกับอีโมจิมองบน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ